ให้ชุดแต่งที่เป็นกันชนด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ
ชุดแต่งที่เป็นกันชนด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องปาล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องปาล์มอยู่ที่ FORD มหานครออโตโมบิลนะคะรังสิตนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะน้องปาล์มจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับชุดแต่งตัว F150 นะคะ รุ่นนี้นะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะมีในรุ่นของที่เป็นตัว XL Plus Cab นะคะ แล้วก็ XL ที่ 4 ประตูนั่นเองนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะที่น้องปาล์มนำมาโชว์นะคะ เป็นรุ่น XLพลัสSport นั่นเองนะคะ ในราคา 689,000 บาท สีแดงแบบนี้ แต่ละสีไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะคะ ลูกค้าในราคา 689,000 บาทเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกันดีกว่านะคะ ชุดแต่งนะคะ วันนี้ที่นำมาโชว์นะคะ ก็อาจลูกค้าอาจหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นในหลาย ๆ คันแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าเห็นว่าเราแต่งนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ เราก็เลยอยากได้แบบนี้อยากได้แบบคันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยน้องปั๊มก็เลย นำมาโชว์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นตัว F150 นะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า F150 ตัว F150 กับตัว F150 Spider กระจังหน้าจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นตัว F150 Spider กระจังหน้าเขาจะเป็นตัวออกคล้ายๆจะกว้างกว่านี้นะคะ จะกว้างกว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ F150 ธรรมดา เผื่อลูกค้ายังสงสัยอยู่นะคะ ต่อมาค่ะก็ตัวในส่วนของที่เป็น F150 นะคะ ก็จะให้ชุดแต่งที่เป็นกันชนด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งด้านหน้านะคะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มในส่วนของที่เป็นตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัว C ค่ะที่มาพร้อมกับชุดแต่งเลยนะคะ แล้วก็มีครอบไฟหน้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นสกู๊ปจมูกค่ะ สกู๊ปจมูกตัวนี้นะคะ เป็นสกู๊ปจมูกยี่ห้อของฟิกนะคะ ก็คือตาแรดนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตาแรดนะคะ ตัดกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีแดงตัดกับสีดำสีดำนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเป็นดำเงาหรือจะเป็นดำด้านนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ต่อมาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ในชุด F150 นะคะ ก็จะมีชิ้นที่ 3 นะคะ ก็คือตัวคิ้วซุ้มล้อนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีหมุดนะคะ ถ้าเป็นชุด F150 นะคะ จะแบบไม่มีหมุดนั่นเอง แต่ถ้าเป็นชุด F100 ที่ถ้าเป็นชุดธรรมดาเขาก็จะมีเป็นหมุดหลอกให้เรานะคะ แต่ตัวนี้ก็เป็นแบบชุด F150 ธรรมดาจะไม่มีหมุดขนาดเท่ากันค่ะ 6 นิ้วนะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้ขนาดที่มันมี9 นิ้วก็สามารถ น้องปาล์มก็สามารถให้ได้นะคะ ขอแค่ให้ลูกค้าบอกมาเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาที่ด้านล่างกันบ้างนะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแม็กกะยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะหน้าตัวยางนะคะ ก็จะเป็นของ Maxxis นะคะ หน้ายางก็จะอยู่ที่ 265 นะคะทับ 70 นะคะ ขอบ 16 นั่นเองนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ แม็กตัวนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ที่ฮอตฮิตณตอนนี้เลย ออกคันไหนต้องมีดอกไม้แหละ เป็นแม็กที่กำลังฮิตณตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ด้านข้างนั่นเองนะคะ ตัวสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะต้องสั่งแต่งรถนะคะ น้องปาล์มก็จะมีสต็อกนะคะของสติกเกอร์ให้ลูกค้าได้เลือก หรือลูกค้าสามารถออกแบบลายก็ได้นะคะ หรือ มีแบบ ชอบแบบอื่นนะคะ ที่น้องปาล์มไม่มีแบบก็สามารถบอกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นตัวราวหลังคาด้วยนะคะ แถมให้ราวหลังคาอันนี้ก็เลือกได้นะคะ มีสีเงินนะคะ แล้วก็สีดำด้านนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝาครอบน้ำมันนะคะ ฝาครอบน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีลวดลายนิดนึงนะคะ เพราะปกติแล้วเราจะให้เป็นแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายมาเล็กน้อยนะคะ ก็ให้ดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของที่เป็นตัว ครอบไฟท้ายนะคะครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็มีตัว roll bar ด้วยนะคะ เห็น roll bar ไหมคะ roll bar ตัวนี้นะคะ ก็ จะเป็นของตัวของ Outlander นะคะ ตัวนี้เป็น Outlander ทรงขายาวนะคะ แล้วก็มีพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถใส่ตะกร้าได้ด้วย นะคะโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ GTT นะคะเป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เราได้ใส่ให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ชุดแต่งนะคะที่เรานำมาให้ลูกค้าดูในวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่เรากำลังแต่งอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ชุดแต่งอีกหลาย ๆ รุ่นให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ วันนี้นะคะน้องปางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็จะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องปางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของน้องปาล์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ